ครับสวัสดีครับผม ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ครับสวัสดีลูกค้าใจดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็ พอดีลูกค้าสั่งจองหม้อพักคอมมะเร็วเป็นรถกระบะครับไส้เล็กเมื่อวานนี้ผมส่งของหัวลากกับ หม้อพักกระบะคอมมะเร็วเหมือนกันไส้เล็กเหมือนกันครับผม ไว้อย่างละตัวพอดีลูกค้าสั่งต่อครับผมก็เลยลงมือทำต่อครับ เดี๋ยวค่อยมาดูไซส์กันครับโอเคครับผม นี่ครับเป็นไส้เล็กครับผมสำหรับเครื่องคอมมอนเรล นี่ครับ ไส้เล็กเป็นพวกเกียร์ออโต้ครับผม เกียร์ออโต้กระบะ ครอบครัวครับ7ที่นั่ง เป็นคอมมอนเรล ไส้เล็กครับ ไส้ของผมจะพิเศษหน่อย สวยๆครับ นี่ก็ตัวนี้จะเป็น อีกฝั่งหนึ่ง จะเป็น ไส้ตรง ตัวนี้ก็ทำเอาไว้แล้วครับผม จะมาแนวลักษณะแบบนี้ครับ ก็เป็นสูตรเดิมของมหาเวยครับผม นี่ครับอีกฝั่งนี้ก็จะใส่ฝั่งนี้ ครับจะมาลักษณะแบบนี้ ครับ จะมาแนวลักษณะแบบนี้แต่จะมีไส้เล็กไส้ใหญ่ครับตัวนี้เป็นไส้เล็กผมประดิษฐ์ไส้เล็กก่อนเพราะผมลูกค้าสั่งจองครับผม นี่ครับ เป็นหน้า6เหมือนเดิมครับ ก็ มีไส้เล็กไส้ใหญ่ ครับผม นี่ครับงานก็ใช้ มือล้วนๆเมคอินครับ <laughs> ฝาก็ตัดแต่งเอาครับผม เนี่ย ฝา6 นิ้ว ก็งานก็ออกมาสวยครับเชื่อมสวย ไม่เลอะไม่เละครับผม โอเคครับผม มีเทอร์โบ มีหม้อพัก คอมมอนเรลแล้วก็หม้อพักธรรมดา มีที่ผมทำส่งก็มี หัวลากนี่จะเป็นหน้า20ครับหม้อพักใหญ่ครับผม แล้วก็มีของกระบะหน้า6 นิ้วแล้วก็6 ล้อนี่จะเป็นหน้า8ครับ มีไส้เล็กไส้ใหญ่ แล้วแต่ลูกค้าชอบแบบเสียงไหนครับผมเลือกได้สั่งได้ครับผมวิ่งดีประหยัดน้ำมันครับ สูตรนี้ไม่ผิดหวังครับผมเพราะผมทำมาใส่มาหลายปีแล้วครับผม ก็มีช่วงนี้ห่างหายไป นานหน่อยเพราะวิ่งงานต่างจังหวัดอยู่ทำ10 ล้อ ติดตั้งเทอร์โบ10 ล้อต่างจังหวัดอยู่ครับผมพอดีช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝน งานก็ ซาซาลงหน่อย ก็มีเวลาทำครับ สัก 2-3 วัน ก็ประกอบให้ลูกค้าสั่งจองครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ขอขอบคุณลูกค้าใจดีทุกท่าน ขอขอบคุณ FC ขอขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านครับผมที่ท่านใช้บริการของมหาอ่วยครับ มีอะไรแนะนำหรือจะปรึกษารถวิ่งไม่ออกกินน้ำมัน ปรึกษาได้ครับผม เดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรศัพท์ ทิ้งไว้ให้ครับผม ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม